หอมพวงเบอร์5นะคะ หรือข้าวจัสมิน เหลืองแล้ว นี่แอบมาดูปลา เหลืองแล้วเหลืองแล้ว สวยๆ จัสมินเบอร์5ที่บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วที่เรามาดูมันล้มไปนิดนึง เพราะตรงนี้เป็นจุดท่อน้ำนะคะ จุดท่อน้ำ ล้มไปหน่อย นี่ รวงเป็นปั้นๆเลย เหลืองแล้วเหลืองแล้ว เราปล่อยน้ำทิ้งแล้ว เตรียมแล้วใกล้จะเกี่ยวแล้ว สวยๆสะอาดสะอาดเลยค่ะ นี่ ไปนู่น วันนี้คุณนายแม่อยากมาเห็นนานะคะ เอามาด้วย นี่ รวงทั้งนั้นเลย เป็นปั้นๆเลย ยาวไปนู่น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 
จากผลงาน สินค้าคุณภาพ เทนเดอร์กิ่งทอง ใบหยก ตามสปีดสี่สหายของเราครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่น้อง